การเมืองวันนี้ก็เขาเรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกพรรคการเมืองก็พยายามหาเสียง นะพยายามที่จะให้ได้คะแนนสสมากที่สุด ก็ฟัดกันบ้างใส่กันบ้างนะครับก็เรียกไม่ไว้หน้ากันบ้างก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เรามาดูเนี่ยนะมุมนักพนันบ้างวันนี้อยากจะพูดในมุมนักพนันนะ บังเอิญผมไปได้เขาเรียกว่าอะไรไปได้ลักษณะเหมือนการต่อรองทางพนันเนี่ยนะนักพนันที่เขาเล่นกันว่าสสพรรคไหนน่าจะได้มากที่สุดณวันนี้คือวันที่ 12 มกราคม 2569 นะแต่นี่ไม่ได้ส่งเสริมหรือเน้นการพนันนะ <laughs> นะครับไม่ได้ให้เล่นการพนันนะแต่นักพนันเขาเล่นกัน นะครับเขาเล่นกันยังไงรู้ไหม แล้วท่านผู้ชมลองดูซิว่า ท่านจะเล่นแบบไหนแต่ไม่ได้ให้เล่นพนันนะหมายความว่าเรามาประเมินดูนะยังเขาเล่นกันบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ได้ถึง135คนแต่ไม่ถึง155นะ พรรคประชาชนได้115นะถึงแน่แต่ไม่ถึง130พรรคเพื่อไทยได้ถึง95แต่ไม่ถึง115พรรคกล้าธรรม ได้ถึง30แต่ไม่ถึง45พรรคประชาธิปัตย์ได้ถึง18แต่ไม่ถึง23คน อันนี้พูดถึงว่านักพนันเขาเล่นกันนะแน่นอนไอ้เจ้ามือนักพนันก็ต้องพยายามจะคำนวณว่าจุดเสี่ยงอยู่ตรงไหนพูดง่ายๆเขาให้แทงต่ำกับแทงสูง <laughs> แทงต่ำหมายความว่าถ้าแทงต่ำคืออย่างกรณีอย่างภูมิใจไทยนะเขาบอกว่าได้ถึง135นี่คือเจ้ามือ ถ้า135ถึง105นี่เจ้ามือกิน ถ้าใครแทงต่ำกว่า นะ ก็คนแทงได้กินออกมาสสได้ต่ำกว่าก็ถือว่าคนแทงได้กินถ้าแทงสูงกว่าพูดก็คนแทงได้กินเหมือนกันใครจะแทงต่ำหรือแทงสูงอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ไม่ใช่การพนันนะแต่ผมมีโอกาสได้มีสัมผัสกับพวกพนันมีแล้วการเลือกตั้งทุกครั้งนะครับพูดตรงไปตรงมาเนี่ยสังคมไทยเรานี่การพนันมีทุกหย่อมย่า รถไฟวิ่งสวนกันยังบอก ยังพนันกันได้เลยนี่คือประเทศไทย นะเพราะฉะนั้นจะเอาพนันหมดจากประเทศไทยเนี่ยวิธีเดียวทำได้คือเอาใต้ดินมาบนดินเสียเหมือนสมัยคุณทักษิณพูดอ่ะ คุณทักษิณทำอ่ะนะครับนั่นแหละคือการพนันนะอ้าวคราวนี้ก็ต้องมาดูกันล่ะครับ นะถ้าสมมุตินะสมมุติเฉยๆนะถ้าเราจะแทงเนี่ยแทงแบบไหนแต่ได้ผมแทงนะ แต่ผมแทงที่ผมกล้าเล่นนะ อันนี้ไม่เล่นกับนันนะบอกซะก่อนนะแต่ว่าเราเอาประเมินมาว่าพรรคเพื่อไทยนี่น่าสนใจมากที่สุด เพราะอะไรไหม นักพนันเนี่ยนะเจ้ามือ เขาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยถึงได้ถึง95แต่ไม่ถึง ผมนี่นะ ถ้าให้ผมแทงผมแทงทันทีว่าพรรคเพื่อไทยเกิน115ผมแทงเกินเลยนะ ผมแทงเกิน115 <laughs> แต่ถ้าผมแทงอีกไอ้พรรคหนึ่งที่น่าเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือพรรคภูมิใจไทย เขาบอกพรรคภูมิใจไทยได้ถึง135แต่ไม่ถึง155ถ้าให้ผมแทงนะ ผมแทงไม่ถึง135แทงไม่ถึง135เพราะว่าผมว่าการประเมินสถานการณ์ณเวลานี้ผมว่าน่าจะ ได้ระดับหนึ่งพอสมควรแหละ นะ ได้ระดับหนึ่งพอสมควรนะครับถ้าไม่มีความเสี่ยงนะหรือความเสี่ยงน้อยที่สุดผมว่าสองพรรคนี้น่าสนใจ ส่วนพรรคประชาชนนี่ ยังมีจุดสวิง นะครับพอบอกพรรคประชาชนเนี่ยจะได้ถึง115แต่ไม่ถึง130ว่างั้นนี่นะครับหลักๆก็จะมี3พรรคใหญ่ๆที่น่าสนใจอย่างประชาธิปัตย์บอกว่าได้ถึง18แต่ไม่ถึง23นะเมื่อวานพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์ก็พยายามจะดันพรรคตัวเองแหละแต่ก็ยากนะคุณอภิสิทธิ์นี่นะครับประวัติก็คือเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วแต่ก็เป็นปัญหา นะล้มเหลวและ99ศพก็ยัง นั่นแหละสมัยปี52 53นะครับก็หวังว่าเอาจะฟื้นพรรคประชาธิปัตย์ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปปราศัยหาเสียงกันไป วันนี้เลยหยิบประเด็น เพื่อให้มันสนุกสนุก นะครับแต่ไม่ใช่การพนันนะ ไม่ได้ชวนเล่นการพนันและห้ามเล่นการพนัน แต่บังเอิญได้มุมเจ้ามือเนี่ย เขาบอกมาแบบนี้ นะครับเขาบอกมาแบบนี้เนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้ผมก็เลยได้ข้อมูลนะครับน่าสนใจแฮะนะว่าการเมืองบางทีต้องติดตามเป็นรายวันเหมือนกันอันนี้คือณวันที่12 มกราคม 2569อ้าวใครจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับ ไอ้โพยเจ้ามือตรงนี้เนี่ยนะ <laughs> แล้วแต่นะแต่บอกกันนะไม่ใช่ให้เล่นกับพนันนะแต่ผมมีโอกาสได้ข้อมูลเข้ามาก็เลยเอามาวิเคราะห์ในเชิงการเมือง นะครับเชิงการเมืองว่าอย่างทุกวันเนี้ย ถ้าให้ผมมองโอ้เพื่อไทยนี่มีแต่ขึ้น นะครับพรรคอื่นยังไม่นิ่งเท่าไหร่แต่เพื่อไทยนี่ขึ้นอย่างเดียวคุณยศนันท์อันนี้คือมุมวิเคราะห์ของผมนะครับแต่ก็แล้วแต่ท่านครับบางท่านอาจจะบอกพรรคนี้ขึ้นพรรคนั้นขึ้นแล้วแต่ผมมองอย่างนั้นแต่มุมพนันเนี่ยแน่นอน นะครับไอ้คนที่เป็นเจ้ามือจะต้องวิเคราะห์ละเอียดอาจจะมากกว่าเราก็ได้นะ อาจจะละเอียดมากกว่าเราก็ได้หรืออาจจะน้อยกว่าเราก็ได้ นะ พูดง่ายๆถ้าอยู่ระหว่างตรงกลางเนี่ยเจ้ามือกินน่ะถ้าต่ำหรือสูงเจ้ามือเสียเท่านั้นเอง <laughs> ครับวันนี้เอากันแบบสบายๆนะเอาสไตล์นี้มาคุยกันบ้างในเชิงการเมืองครับ ท่านผู้ชมคิดอย่างไรเอาจะเอาแบบไหนนะได้ถึงไม่ถึงยังไงลองแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆดูนะครับน่าสนใจนะผมก็เอามาลุ้นครับจะได้มีความสนใจเรื่องการเลือกตั้ง นะครับวันนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีการประชามติรอบเมืองฉะเชิงเทราโดยท่านจตุรนต์ฉายแสงก็ จะเป็นประธานผมก็จะไปร่วมเนื่องจากว่าเป็นกรรมการรณรงค์ประชามติกับเขาด้วย นะครับของพรรคเพื่อไทย นะผมก็จะไปร่วมรณรงค์นะเห็นบอกว่าจะขึ้นรถคนละคันพูดคนละอันอันพี่น้องที่อยู่ฉะเชิงเทราวันนี้ก็เจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับประมาณตั้งแต่บ่ายอะไรนะบ่ายโมง นะจนกระทั่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง นะครับจะมีการรณรงค์เพื่อให้ประชาชนนั้นไป ลงประชามติ นะครับกลัวจะคนน้อยนะเพื่อจะให้ประชามติ ว่าสมควรที่จะเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้ฝ่ายรณรงค์ก็รณรงค์แบบนั้นนะครับถ้าฝ่ายกกต.ได้เงียบฉี่นะครับเงียบเหมือนเขาเรียกว่าเป่าสากไปเบาๆนะเพราะจะไปหวังกกต.หรือแม้กระทั่งภูมิใจไทยตอนนี้บอกว่าเอ้าถ้ารักลุงตู่ก็เลือก ลุงหนูว่างั้นนี่ก็สรุปแล้วก็คือกลุ่มเดียวกันนะอยู่ที่ว่าใครจะชอบเผด็จการหรือจะชอบประชาธิปไตยเท่านั้นเองนะครับครับวันนี้ก็ฝากกันไว้จำนงเชิญคนไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ